โอ้โหพี่น้องเด้อ อันนี้คือลูกของ กระโดนน้ำหรือว่า ต้นจิกนะ หรือว่าสร้อยระยะโอ้โหปีนี้ติดลูกเยอะมากๆนะนะ เนี่ย ตอนนี้ลูกเขาเริ่มแก่แล้วนะ นี่ก็สามารถที่จะเอาไปเพาะได้เลย ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่น่าสนใจนะเป็นไม้ป่าที่สามารถกินได้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพาเลาะชมสวนนะชมต้นไม้เรานะ ก็เป็นไม้ที่อยู่ในสวนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ โรงพยาบาลของเรานี่ปลูกต้นไม้ไว้เยอะแยะเลยนะ ก็เป็น ไม้ป่าไม้ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ป่านะ เป็นไม้ประดับที่สวยงามนะ ที่หาดูได้ยากเลย เดี๋ยวน้าเล็กพาไปดูต้นที่อยู่ข้างหลังคือ ต้นจิกนะหรือว่ากระโดนน้ำ นี่หรือบางทีอาจจะเรียกว่าสร้อยระยะนะเพราะดอกเขาสวยงามมากนะ เป็นไม้ป่าที่สามารถกินได้เพราะว่า ยอดของเขาเนี่ยสามารถที่จะเอาไป ทำเป็นผักนะ จิ้มกินลาบก้อยนะ น้ำพริกปลาร้าเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยเขาเขามีรสฝาดนะ อ่ะเดี๋ยวไปดู เนี่ยต้น จิกหรือว่าต้นกระโดนน้ำก็เป็น ไม้ที่มีความสูงขนาดกลางฮะนะ ก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตรประมาณนั้นนะ ก็เป็นไม้ที่มีดอกสวยงาม นะดอกเขาจะออกเป็นสร้อยเป็นพวง ย้อยลงมานะจนเขาเรียกว่าสร้อยระยะนะดอกสีแดงนะ กลิ่นเดียวกับ อดอกกระโดนนะมีกลิ่นเดียวกัน เนี่ย เดี๋ยวนี้ถือว่าเป็นไม้ที่เขานิยมไปปลูกตาม รีสอร์ทนะตามปั๊มน้ำมันนะ หรือว่าตาม สถานที่ราชการต่างๆนะโดยการ อาจจะเป็นการขุดล้อมก็ได้นะ แต่เดี๋ยวนี้ต้นใหญ่หายากเพราะฉะนั้น ทางที่ดีเราก็ควรจะเพาะไว้ดีกว่านะนี่ ผลของเขานี่เป็นลักษณะแบบนี้นะเนี่ย เนี่ยเป็นลูกลักษณะเหมือนลักษณะสี่เหลี่ยมนะเนี่ย เนี่ยแบบนี้แหละ เนี่ยตอนนี้แก่แล้วเริ่มจะร่วงกันแล้วนะนะ ก็สามารถที่จะเอาไปเพาะได้นะใครสนใจก็สั่งกันได้นะน้าเล็กจะได้มาเก็บให้นะ นี่ เลี้ยงแบบนี้โอ้โห มีการเลี้ยงมดแดงได้ด้วยเห็นไหมมดแดงชอบมาก นะ เนี่ย เราดูธรรมชาติที่เขาชอบเพราะใบเขาใหญ่นะ มดมดแดงนี่ชอบนะ ชอบสร้างรังดูฮะรังมดแดงนี่รังใหญ่ด้วย เนี่ย ปลูกทั้งเป็นผักปลูกทั้งเป็นไม้ประดับนะและยังสามารถที่จะเลี้ยงมดแดงได้อีกเนี่ย จริงๆนะมดแดงชอบมากเจอทุกต้นเลย เพราะว่าแหล่งอาหารของเขาก็คือพวกดอกพวกอะไรเนี่ย เยอะ นะ ดอกบางทีปีละหลายครั้งด้วยซ้ำนะ ที่เราเห็นที่นี่นะ ส่วนที่อื่นไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวลองไปดูที่เมล็ดที่มันร่วงที่ไอ้ ลูกของมันที่ร่วงฮะ นี่ฮะ เรามาดูลูกแก่ที่มันร่วงนี่กำลังร่วงเนี่ยเนี่ย ใช้ได้เลยเอาไปเพาะเลยกำลังดีเลย เนี่ย ใครที่มองหาไม้ป่าเนี่ย ทักมาได้นะนะน้าเล็กสามารถที่จะ เก็บส่งให้ได้ นะนี่ฮะ โอ้โหได้เยอะเลยลูกสวยๆทั้งนั้นเลยคือไม้ป่าเนี่ยถ้าเราจะเพาะควรจะเพาะตอนที่มัน ใหม่ๆนะ ไปรอนานแล้วมันก็แห้งมีเชื้อราเชื้ออะไรกินก็ อัตราการงอกนี่จะลดลง นะเพราะฉะนั้น ใครที่ ได้ไปเพาะเนี่ย ควรจะ ได้ประเภทว่า ใหม่ๆแล้วก็ไปตากแห้งแป๊บเดียวแล้วก็สามารถที่จะเอาไปเพาะได้ เดี๋ยวน้าเล็กจะ จัดการเก็บสักหน่อยนะเก็บไปไว้เพาะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ